Free Template ได้ที่นี่นะครับ ใน Web นี้มันมี Template อะไรที่ฟรีได้บ้างนะครับ มันมีอะไรดียังไงบ้างนะครับ เราเข้าไปชมเลยครับ ก็เข้ามาที่ canva.com นะครับ พอคุณเข้ามาที่ canva.com แล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะนะครับโหลด Template ได้นะครับ โดยที่ในนี้เขาก็จะมี Template ฟรีให้คุณโหลดนะครับ ลองมาดูนะครับ อย่างสมมติว่าเราจะเลือก Template ที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับ หรือว่าเป็น Personal ทำ card ทำโปสเตอร์ T-shirt เว็บไซต์โลโก้ flyer โปสเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ มีหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ลองมาเลือกดูสักตัวนะครับ สมมติว่าเราเอานี่ละกันFacebook Post พอเรากด Facebook Post เข้ามานะครับ เขาก็จะมี Template ให้เรานะครับ ลองเลื่อนขึ้นมาดูนะครับ ก็จะมี Template หลายแบบเลย หรือว่าเราจะ create ของเราเองด้วยก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราลองเลือกสักอันหนึ่งสมมุติเราเลือก Template ตัวนี้แล้วกันนะครับ สมมุติว่าพอเราเลือก Template ตัวนี้เข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการจะใช้ Template ตัวนี้นะครับ เราก็ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน modify ได้หมด เปลี่ยนตัวหนังสืออะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราอยากจะเปลี่ยน นะครับ สมมุติว่า ผมเปลี่ยนเป็น ภาษาไทย สวัสดีครับ แบบนี้นะครับ คุณก็สามารถจะทำได้ หรือแม้กระทั่งดีไซน์เนี่ยนะครับ ที่เขามีอยู่นะครับ คุณก็ยังสามารถจะ modify ได้ด้วย ปรับเปลี่ยนดีไซน์อะไรต่ออะไรของเขาได้ด้วยนะครับ ใช่ไหมครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย พอชอบแล้วเราก็แค่ export ออกไป แค่นั้นเองนะครับ คุณก็จะมี Template ฟรีๆ น่ารักน่ารักใช้ แล้วก็ แก้ไขได้ง่ายๆด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรกับมันมากไหนเรามาดูตรงอื่นบ้างนะครับ สมมติว่าเรากลับไปที่ Home นะครับ ถ้าเราลองดูสมมติว่าเราเอาอะไรดีเอาเป็น Instagram Story นะครับ พอเรากด Instagram Story เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาก็จะมี format ของ Instagram เห็นไหมครับ format ของ Instagram ส่วนใหญ่จะเป็นแนวตั้ง ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเรา ชอบแบบนี้ ขาวดำอันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็แค่คลิกเข้ามานะครับ มันก็จะมีหลาย character หลายแบบให้เราเลือกเลยนะครับ สมมติว่าคุณชอบอันนี้นะครับ คุณคลิกเข้ามานะครับ สิ่งที่คุณจะทำก็คือแค่เปลี่ยนรูปเท่านั้นเองนะครับ คุณสามารถจะ modify เปลี่ยนรูปตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ โดยที่จะเอารูปตัวเองใส่เข้ามา หรือว่าจะปรับขนาดปรับไซส์ย่ออะไรพวกนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ ดีนะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ในการใช้ Template ตัวนี้แล้วถ้าสมมติว่าคุณชอบ อยากจะใช้ เว็บไซต์นี้จริงจังนะครับ คุณก็มาสามารถจ่ายตังค์ได้ก็ไปกด try นะครับเห็นไหมครับ เขาก็จะบอกเลยว่า ให้ลองได้ฟรี 30 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถจะทำนู่นทำนี่ได้ก็จะมี option เพิ่มเติมมากมายขึ้นมานะครับ เรามาดูราคานะครับ สมมติว่าถ้าเรากดที่ราคานะครับฟรีเนี่ย สิ่งที่คุณฟรีเนี่ยมันก็จะมี ทั้งหมดเยอะมากเลยนะฮะ 8,000 บวก free template เนี่ยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเริ่มจ่ายตังค์แบบเป็นโปรนะครับ เราก็สามารถจะได้ทุกอย่างฟรีบวกกับ create แบรนด์ของเราเองได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเอาเป็นแบบ Enterprise เลยแบบรุ่นใหญ่เลยทำงานกันเป็นอาชีพเลยเดือนหนึ่งทำไม่รู้เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เสียเงินไปเดือนละ 30 เหรียญนะครับ 30 US ดอลลาร์นะครับ แล้วคุณก็จะได้ทุกอย่างที่เขามีให้หมดเลยนะครับ ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมา ก็ลองไปดูนะครับแต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้งานเยอะหรือเปล่า หรือจะชอบหรือเปล่า จะถนัดหรือเปล่านะครับ ก็ลอง Template ฟรีใช้เล่นไปก่อนนะครับ อะไรก็ได้นะครับ พอลองเล่นไปแล้วถ้าคุณคิดว่าเออดีชอบนะครับ แล้วก็ค่อยมาเสียตังค์ซื้อนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ลองเล่นดูสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าชอบแล้วก็ค่อยจ่ายตังค์ครับ ก็คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับคุณที่ทำงานเกี่ยวกับวิดีโอหรือว่ากราฟิกนะครับ ถ้าใครนะครับชอบเกี่ยวกับงานวิดีโอนะครับ ขอจอยเข้ามาในลิงก์ข้างบนนี้นะครับ Buddy Creation Private Group นะครับ เรามีกลุ่มที่พูดคุยเกี่ยวกับวิดีโอ หรือว่าถ่ายวิธีถ่ายหรือว่ากล้องหรือตัดต่อกันโดยเฉพาะเลยนะครับ และถ้าคุณชอบนะครับ ฝากส่งหัวใจดวงเล็กๆ มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe บน YouTube ข้างบนด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ข้างบนนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ